หลังจากที่พี่มาดามได้ออกไปสำรวจตลาดบ้านหรูคอนโดหรูมานะคะ พี่มาดามก็ไม่สามารถเลย ที่จะลืมเลือนโครงการนี้ออกไปจากหัวจิตหัวใจอันน้อยๆของพี่มาดามได้ค่ะ เพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่พี่มาดามรู้สึกประทับใจในแง่ของการดีไซน์สุดๆเลยล่ะค่ะ โครงการชื่อ Siraninn Residences นะคะ เป็นของบริษัทสิงห์เอสเตทค่ะ ซึ่งเขามีความ Privacy ที่สูงมากเพราะมีเพียงแค่ ยี่สิบแปด หลังค่ะ และทำเลเขาก็โดดเด่นนะคะ Easy Access มากๆค่ะ โครงการอยู่ตรงพัฒนาการ สามสิบสอง นะคะ Access เข้าเมืองไปทองหล่อเอกมัยได้ง่ายนิดเดียวค่ะ หรือว่าจะไปสนามบินก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เดินทางเข้าออกได้หลายทางนะคะ ความเด่นของตัวบ้านเลยก็คือเรื่องของการดีไซน์ค่ะ บ้านเขาเนี่ยมีสาม type นะคะ ไซส์ใหญ่สุดเนี่ยคือบ้านที่พี่มาดามอยู่นะคะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ แปดร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ที่ดินเนี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตารางวา บ้านกว้างมากนะคะ โถงทางเดินก็กว้างมาก ดูสิ พี่มาดามสามารถเดินแคทวอล์กได้เลยค่ะ และไฮไลท์ของเขานะคะ เขาดีไซน์มาเนี่ย มีcourtyard นะคะ มีspace ให้ที่เราสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะ และเขาแคร์มีความใส่ใจของ Senior Living นะคะ ด้านล่างเนี่ยเขามีห้อง Senior Bedroom ไว้สำหรับคนแก่ค่ะ แล้วก็มีที่สำหรับที่จะติดตั้งลิฟต์ส่วนตัวได้ด้วยนะคะ เขาจัด space ไว้ให้เราทำ walk-in closet ได้กว้างๆสำหรับทุกห้องนอนเลยค่ะ แล้วก็สำหรับห้องไซส์ใหญ่สุดเนี่ยนะคะ เขาจะมีmaid room ให้สองห้อง มีครัวไทย มีครัวฝรั่งให้ และที่สำคัญค่ะ เขามีห้องเก็บรองเท้าให้เราด้วยนะคะ ดูความโอ่อ่าหรูหราแบบที่ไม่ต้องตะโกนใด ๆ ของเขาสิคะ มันสวย สวยธรรมชาติแบบที่ไม่ขัด feeling เราเลยนะคะ เป็นความสวยแบบผู้ดีที่ไม่ต้องการส่งเสียงดังใด ๆ ทั้งสิ้น อันนี้คือคำนิยามของพี่มาดามนะคะ เพราะชอบและอินและฟินจริง ๆ ในส่วนของ living area เนี่ยค่ะ เขาให้เป็น double volume นะคะ ก็จะมีความสูงโปร่งโล่งสบาย พี่มาดามชอบกระจกของเขามากเลยค่ะ ขอถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเล่นกับตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำตัวให้ควรค่าคู่ควรแล้วก็ครอบครองค่ะ สวยจริงๆค่ะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านค่ะ ถ้าเป็นบ้านตัวอย่าง fully furnished แล้วก็จะ สองร้อย ล้านบวกลบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆทีมงานของพี่มาดามค่ะ ขออนุญาตเดินแคทวอล์กนิดนึง มันฟินจริงๆ รู้สึกคลั่งไคล้หลงใหลมากๆนะคะณจุดนี้